สวัสดีค่ะ วันนี้ตั๊กจะมาขายรถนะคะ ตัวนี้เป็นมอเตอร์ไซค์เป็นเบลอาร์นะคะ <laughs> ตัวนี้ขายตามสภาพเลยนะคะ เครื่องฟิตสตาร์ทติดง่ายนะคะ เดี๋ยวตั๊กจะสตาร์ทให้ดู โอเค รถคันนี้เราจะเปิดไว้แล้วนะคะ เราก็แค่กดสวิตช์ตรงนี้ สตาร์ทให้ดูนะคะ สตาร์ทครั้งเดียวก็ติดนะคะ แต่พอดีว่ารถไม่ค่อยได้ขี่นะคะ โอเค ถ้าปิดเครื่องก็ใช้สวิตช์ตัวนี้ปิดเลยนะคะ ตัวนี้จะขายอยู่ในราคา สามพันเจ็ดร้อย บาท ขายเงินสดนะคะ ใครอยากจะซื้อรถเงินสดติดต่อตั๊กได้นะคะ ที่เบอร์ ศูนย์ หก สาม เก้า แปด ศูนย์ ห้า สี่ สาม หก นะคะ ที่บ้านหัวขวาตำบลแก้งแกอำเภอโกสุมพิสัย จังหวัดมหาสารคาม ตามสภาพเลยนะคะ เบาะจะขาด เบาะจะขาดนะคะ แต่ว่าเครื่องฟิตสภาพนางฟ้าเลย ถ้าใครอยากได้รถแบบ แบบไม่ ไม่ได้สนใจว่า จะขับไปอวดใครนะคะ ก็ รถคันนี้ก็เหมาะเลยนะคะ ผู้หญิงก็ขับได้ ผู้ชายก็ขับได้ จะขับไปนาหรือว่าไป สวนก็ได้นะคะ โอเคค่ะ สนใจติดต่อได้เลยนะคะ ตามเบอร์ที่ให้ไว้ค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย บ๊ายบายก่อน บ๊ายบายก่อน <laughs>